อย่างที่รู้กันว่าข้อสอบมันเปลี่ยนแนวครับอยากได้เกิน 90 ไว้ก่อน เป็นการสอบครั้งเดียวในม.6 เลยอยากได้คะแนนดีคิดไว้แค่ว่าจะอยากเป็นหมออยากจะสอบหมอไม่ได้แบบเลือกมหาลัยหรือไม่ได้อ่านหนังสือเยอะเรียนตามเทอมเก็บเนื้อหาไปเรื่อยๆได้ฝึกโจทย์ยากไปเวลาไปใช้ในห้องสอบเจอโจทย์ง่ายมาปุ๊บมันก็จะรู้วิธีลัดจะคิดเร็วขึ้นถ้าทำข้อสอบเก่าปุ๊บมันจะเป็นแนวเป๊ะๆตัวเลขมันจะลงตัวข้อสอบ unseen ทำให้เราเห็นโจทย์ที่หลากหลายแนวมากขึ้น ณัฐนนท์ ชสุนทรครับชื่อเล่นชื่อมิกครับติดคณะแพทย์จุฬาคะแนนรวมกสพทได้ 83.45 คะแนนเคมีได้ 96 เลขได้ 97 ฟิสิกส์ 85 ชีวะได้ 88 อังกฤษได้ 90 PAT 1ได้ 279 PAT 2ได้ 245 ครับ ตอนประถมอยู่เซนต์คาเบรียลครับ อยู่สวนกุหลาบห้องเกตของสวนกุหลาบครับเอาจริงไม่ได้ตั้งใจจะย้ายลองสอบเล่นๆได้แล้วก็เลยไปครับ ทำข้อสอบบ้างไม่ได้แบบไปเรียนพิเศษมากทำแบบฝึกหัดตามหนังสือทั่วไปอะไร ไม่ได้เป็นเด็กแข่งอะไรมากก็เริ่มเรียนพิเศษตอนเย็นบ้างครับแล้วมีกดดันบ้างเพราะว่าเคยสอบตกที่สวนเหมือนกันครับไม่ได้ปรับตัวอะไรมากเรียนไปเรื่อยๆเรียนเพื่อทำเกรดด้วย เรียนตั้งแต่ประมาณม.3 เรียนเพื่อเตรียมสอบเข้าม.4 ส่วนใหญ่ที่เรียนก็จะเป็นวิทย์ฟิสิกส์เคมีชีวะเลขเป็นหลัก เรียนพี่แม็กครับ ยากครับคะแนนอยู่กลางๆครับ โอเคแล้วการเจอโจทย์ยากก่อนทำให้เวลาอยู่ในห้องสอบมันคิดได้ไวขึ้น ตอนแรกตั้งใจจะเข้า M วิทย์แล้วก็สอบติดแล้วก็เลยลองมาสอบเตรียมก็เลยตัดสินใจมาเตรียมแทนเลย ไม่ค่อยชอบอยู่หอก็เลยมาเตรียมดีกว่า ก็แบ่งๆมาทั้งเตรียมทั้ง M วิทย์นะครับ200 กว่าครับ ปรับตัวในการอ่านหนังสือเพราะว่าสอบกลางภาคกับ final ของเตรียมก็ยากอยู่จะอ่านหนังสือก่อนสอบสักอาทิตย์หนึ่งยากครับแต่ก็ทำได้ดี เรียนบ้างแบบเรียนไปเรื่อยๆทั่วไปฟิสิกส์เคมีชีวะเลขอังกฤษด้วยครับเรียนเลขกับพี่ตุ้ยแล้วก็พี่แม็กครับตอนม.4 ม.5 ตามคอร์สไปเรื่อยๆ โจทย์ของพี่ตุ้ยก็จะง่ายกว่ามันจะตาม follow ไปได้ง่ายกว่าโจทย์พี่นัทยากกว่าถ้าทำได้ปุ๊บในข้อสอบของโรงเรียนก็จะง่ายไปเลยเลยอาจจะพอๆกับของโรงเรียนเลย กังวลชีวะสุดเนื้อหามันเยอะแล้วก็จำเยอะเหมือนกันแต่ว่าข้อสอบที่ออกมามันก็เป็นวิเคราะห์ซะส่วนใหญ่ทำให้บางเรื่องอาจจะแบบแค่รู้พื้นฐานมันก็ทำได้ ทำเกียรติในโรงเรียนทำข้อสอบในเล่มหนังสือของโรงเรียนแล้วก็มันก็จะทำข้อสอบซ้ำได้อะไรเงี้ย ผมเป็นเด็กสอนอยู่แล้วพวกเนื้อหาม.ปลายก็จะเลยได้อยู่แล้วเข้าเตรียมอุดมอยู่ในห้องกิฟวิทนะครับแล้วก็อยู่ในสาขาเคมีก็เลยเหมือนโดนบังคับไปเลยว่าต้องเข้าสอนเคมีครับ ชอบครับตอนม.3 ก็เคยแบบไปแข่งเคมีที่เตรียมด้วย ก็อยากเป็นเองตั้งแต่เด็กตอนเด็กๆผมหาหมอบ่อยอยากจะเป็นในจุดนั้นบ้างคิดไว้แค่ว่าอยากเป็นหมออยากจะสอบหมอไม่ได้แบบเลือกมหาลัยหรือไม่ได้อ่านหนังสือเยอะเรียนตามเทอมเก็บเนื้อหาไปเรื่อยๆยังไม่ได้คิดไว้ ปิดเทอมก่อนขึ้นม.6 ช่วงที่มันเป็นโควิดแล้วได้หยุดอยู่บ้านนานๆนั่นเลย ตอนแรกก็ชิลก่อนแล้วก็ไปสมัครคอร์สเรียนออนไลน์ที่บ้าน ตอนแรกก็จะเก็บชีวะก่อนชีวะเป็นวิชาที่กังวลเรียนไปเรื่อยๆฟิสิกส์นั่งฝึกโจทย์ครับเคมีฝึกโจทย์ไปเรื่อยๆอยู่แล้ว ใช่ครับเอาเนื้อหานั้นมาแล้วก็มาฝึกโจทย์กสพทครับ ช่วงขึ้นม.6 คอร์สตะลุยโจทย์ของพี่ต้องข้อสอบเป็นชุดๆเสมือนเป็นข้อสอบจำลองกสพทครับมาให้ทำแล้วก็ตรวจเป็นคะแนนเลยครับเราก็จะรู้คะแนนว่าเราทำได้อยู่ในเกณฑ์ประมาณไหนครับโจทย์ยากกว่าข้อสอบจริงครับแต่ละข้อมันใช้เวลานานกว่าทำให้ทำไม่ทันบางข้อก็ยากจริงเหมือนกัน <laughs> แต่ว่าได้ใช้ความรู้นั้นไปทำจริงโจทย์มีหลายแนวทำให้แบบเราได้เห็นรูปแบบของข้อสอบมากขึ้น ใช่ครับ ได้ฝึกโจทย์ยากไปเวลาไปใช้ในห้องสอบเจอโจทย์ง่ายมาปุ๊บมันก็จะรู้วิธีลัดจะคิดเร็วขึ้นถ้าทำข้อสอบเก่าปุ๊บมันจะเป็นแนวเป๊ะๆตัวเลขมันจะลงตัวข้อสอบ unseen ทำให้เราเห็นโจทย์ที่หลากหลายแนวมากขึ้น เป็นวิชาที่ไม่ค่อยได้กังวลเท่าไหร่ครับ อยากได้เกิน90ก่อนอย่างที่รู้กันว่าข้อสอบมันเปลี่ยนแนวครับอยากได้เกิน90ไว้ก่อน แล้วแต่วิชาอย่างเลขจบใกล้ๆสอบเลยด้วยซ้ำบางฉบับยังไม่ได้ทำเลย ทำข้อสอบ unseen ก่อนสอบสัก6 เดือนกัน เรียนพี่ตุ้ยคอร์สกสพทโจทย์ที่พี่ตุ้ยทำก็ยากเหมือนกันทำไม่ได้หมดครับแต่ว่าได้ใช้สิ่งที่ทำในโจทย์ unseen ไปทำในข้อสอบจริงครับ ลงคิง1ไปครับเอาจริงๆก็คือโจทย์ที่เขาให้มาเยอะๆไม่ได้ทำเลยทำแค่ในเล่มที่เรียนนะครับช่วงแรกๆก็เรียนคอร์สสดแล้วก็มาเป็น athome สะดวกแล้วก็โอเคครับ สายๆจนถึงตอนเย็นนะครับ ครูป๊อป athome เนี่ยเรียนทั้งคอร์สเนื้อแน่นแม่นโจทย์คอร์สโกงคำตอบข้อสอบจริงอะไรครับ ลงคอร์สไปช่วงม.6 เทอม1ครับแล้วก็ได้เรียนช่วงสิงหาสังคมก็จะเก็บเนื้อหาช่วง6 เดือนก่อนสอบครับแล้วก็เรียนเนื้อหาไปเรื่อยๆฝึกโจทย์จากข้อสอบจริงครับมีการซ้ำกันบ้างทำให้เราได้เห็นแนวพอไปสอบจริงอาจจะเห็นโจทย์จากที่เคยทำแล้วมาบ้างครับ ครูป๊อปก็สรุปเนื้อหาจากเยอะๆให้มันกระชับแล้วก็สามารถอ่านง่ายครับตอนที่ทำข้อสอบของ9วิชาคิดว่าทำไม่ได้แต่คะแนนออกมาก็โอเคอยู่ครับ1 วันก่อนสอบอย่างวิชาชีวะมันต้องจำเป็น pattern บล็อกๆมาอ่านก่อนสอบเพื่อให้มันจำได้ ก่อนสอบสัก1 สัปดาห์ก่อนสอบแต่ว่าสอบปีล่าสุดมาทำมาฝึกเพราะว่ามันเป็นการสอบครั้งเดียวในม.6 เลยอยากได้คะแนนดี PAT 1ได้279 PAT 2ได้245ครับ ท้ายของ9วิชาครับใช้เทคนิคเดียวกันได้เลยเชื่อมโยงใช้เทคนิคความถนัดแพทย์ไปด้วยครับ ช่วงอาทิตย์2อาทิตย์ก่อน9วิชาสามัญอ่านหนังสือสสวทอ่านผ่านๆเผื่อว่าถ้ามันเปลี่ยนแนวจะได้ทำได้อะไรอย่างเงี้ย เลขไม่เปลี่ยนแนวมากแต่ว่ามันจะมีการหลอกที่ซับซ้อนขึ้นนะ ข้อที่ผิดคิดเลขผิด ก็ทำได้ 96ครับ รู้ข้อหนึ่งน่าจะสับเท่าไปเลยแล้วก็ผิดข้อหนึ่งลังเลครับแล้วก็ผิด เคมีผมทำเสร็จก่อนเวลาสักพักครับถ้าข้อที่ไหนที่แบบไม่มั่นใจผมจะวงกลมไว้ก่อนแล้วพอทำเสร็จกลับมาแบบอ่านมันผ่านอีกที ถ้าเทียบของปีนี้กับปีก่อนๆที่ผ่านมามันเปลี่ยนแนวอยู่เหมือนกันครับปกติตัวแปรเยอะๆปีนี้มันเป็นตัวเลขมากขึ้นเป็นโจทย์ที่ยาวขึ้นมีข้อที่เป็นทฤษฎีต้องจำด้วยโดนข้อทฤษฎีเหมือนกัน ทำของพี่บุ๋มเนี่ยจะมีข้อสอบที่เขาจำลองขึ้นมาก็เลยได้อยู่ พออย่างวิชาภาษาไทยมันเป็นการอ่านที่เราไม่ต้องจำหลักภาษาใช้เทคนิคที่ครูป๊อปสอนมาทำได้ครับ ถ้าจะสอบกสพท9วิชาสามัญเตรียมตัวสักช่วงก่อนขึ้นม.6 เก็บเนื้อหาไปเรื่อยๆก่อนช่วงเทอม2ตะลุยโจทย์ทั้ง unseen แล้วก็ข้อสอบเก่าจะเรียนจากคอร์สเรียนเป็นส่วนใหญ่ ไม่รู้จะคาดหวังเพราะว่าโควิดจะได้ไปเรียน onsite หรือเปล่ายังไม่รู้เลย